มีแน่นอน
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ครับ ผมว่าเขามาเอาแน่นอนครับ และผมว่าเขาเอาหนักแน่ ซึ่งผมผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นฉะนั้นเป็นถ้าโคอีอยากจะช่วยผม หรือโคอีคิดว่าอยากจะหนุนพวกผม หรือว่าเป็นเพื่อนแจ็คอยากจะช่วยแจ็คเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะเป็นผลแย่เขาในอนาคตครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง แล้วพวกดีจีหรือว่าพวกสกอตนี่มันกดกดเอาตายเลยอะ
ก็ก็ดูจากที่มันเอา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 เราแล้วผมก็เชื่อแหละว่ามันเอาเอาตายจริงครับ
ไม่แต่อันนี้มันเป็นสองแก๊งเว้ย
รู้ ว่าตอนเฉินโดนอุ้มเฉินโคตรซวยเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ตอนเฉินโดนอุ้มเฉินไปเหมือนกับเฉินจะหาที่หาซื้อกล่องซ่อมครับที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่แต่แต่ปลอมตัวนะครับ มันขับเข้ามาปุ๊บมันก็บอกว่า ขอดูบัตรประชาชนเอ้ยขอดูบัตรประชาชนหน่อย
อ่า
ผมผมก็เงียบแล้วผมก็แกล้งปลอมเสียงแล้วผมก็พูดว่าอะไรนะครับอะไรนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บสุดท้ายมันก็แบบยึกยักยึกยักอยู่ผมก็เลยเอาวะเฮียแม่งไม่มีทางไปแล้วเลยควักอาวุธแล้วก็จุกไปจุกไปแถวรถแต่ไม่ไหว
เราทำตัวเราล่อๆด้วยเนาะเรารู้อยู่แล้วแม่งผิดสังเกตอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับมันมีสังเกตครับ ผมครับลุงเดี๋ยวผมกลับเองครับผมครับลุง
ให้กูฟังไว้ดิไอ้สัตว์
ลุงเราฟังไว้หรือว่าไงหรือว่าไงครับ
ฟัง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 
ได้เลย
ผู้หญิงไม่ต้องพูดนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโคอีครับ ใช่ครับใช่ใช่
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนผมครับพี่ เพื่อนเลย พี่
ชื่อพีครับพี่ใช่ครับใช่
อ๋อเหรอ อยู่บ้านโคอิ
ยินดีครับยินดีเลย
โคอิบ้านโคอิเหรอลุง
ใช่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 
แล้วเราจะไปไหนต่อไหมหรือว่าไปอยู่
มามามาตรงนี้ก่อนก็ได้
โอเคพี่โทนี่อยู่บ้านโคอิ
ว่า
อือฮึ
ผมกลัวว่าปัญหาหลังจากถ้าเกิดว่าพวกผมเคลียร์จบแล้วหรือเขายอมจบหรืออะไรก็ตามหรือไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็ตาม แล้วเสร็จปุ๊บถ้าเขามาตามเก็บโคอีผมกลัวว่ามันจะหนักสำหรับโคอีครับ
คือ
ฉะนั้นครับไปยังไงครับโคอีว่ามา
คือประเด็นเลยอะที่ผมจะเล่นเอ่อดีจีด้วยอะคือเพราะว่าตอนนั้นอะเขามาแบบมาบอกแก๊งผมหลายรอบมากอะมาทั้งมาถามน้องถามเนี่ยคือแบบสีสูตรเรื่องสีสูตรอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่คืออย่างนี้เดี๋ยวอธิบายก่อน คือถ้าเขามาถามตอนที่เขาตีกับผมอะอันนั้นอะคุณสามารถร่วมได้
อือฮึ
แต่ถ้าเขาถามก่อนหน้านั้นอะคุณไม่สามารถร่วมได้นะ
อือฮึ
อันนี้เขาถามตอนตีกับผมอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ตีนะครับน่าตีตีอยู่นะ
ตีอยู่เหรอ
ตีอยู่ครับ
อ่าอันนั้นอะคือร่วมได้ฮะ ถ้ามีเรื่องกันระหว่างตอนที่เขาตีกับตีกับผมอยู่
ครับผม
งั้นต่อเลยต่อเลย
ครับส่วนในในในส่วนของผมอย่างที่ผมบอกอะผมเกรงว่า ถ้าเกิดในช่วงที่เวลาที่ผมเคลียร์เขาจนหมด ผมไม่รู้ว่ามันจะหมดหรือเปล่าหรือยังไง แต่ผมยืนยันว่ายังไงตอนนี้ผมหลังชนฝาแล้วอะผมผมไม่มีทางเลือกผมสู้สู้สุดตัวแน่นอนอยู่แล้วอะให้เขาก็ผมแล้วแหละตอนเนี้ย แต่ปัญหาคือผมกลัวว่าถ้าหลังจากผมไปหรือว่าอะไรก็ตามมันทำให้โคอีซวยนะครับ นี่แหละที่ผมเป็นห่วง
อืม คือผม
ฉะนั้นอ่ะได้ครับเอาลองพูดก่อนเลยครับ
ถามน้องๆแล้วอะว่าถ้าจะ เล่นอะคือน้องมันก็พอพร้อมที่จะเล่นด้วยแหละแต่แค่มันติดปัญหาเรื่องบัตรประกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง แต่ถ้าถ้าดูไว้ไม่อยู่แล้วถ้าถ้าเขาจบจากทางดูไว้แล้วอะแล้วกลัวที่จะมีปัญหากับผมต่อใช่ไหมอันเนี้ยคือประเด็น
ไม่เขามีแน่นอนอยู่แล้วครับมีแน่นอนอยู่แล้วสมมติมีแน่นอนอยู่แล้วครับ
มีแน่นอนครับ ใช่ครับผมว่าเขามาเอาแน่นอนครับและผมว่าเขาเอาหนักแน่ซึ่งผมผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นฉะนั้นเป็นถ้าโคอีอยากจะช่วยผม
อืม
หรือโคอีคิดว่าอยากจะหนุนพวกผมหรือว่าเป็นเพื่อนแจ็คอยากจะช่วยแจ็ค เป็นช่วยของก็ได้ครับ
ได้เอางี้ดีกว่า
ครับ
ลุงถ้าอันเนี้ยผมผมขอถามหน่อยได้ไหมถ้า ผมเป็นหัวหน้าแก๊งอ่ะผมอนุญาตให้ทางดูไว้อ่ะใส่สูตรแก๊งผมแล้วไปฟาร์มอ่ะได้ไหม
อืม ผมว่าดูย้ายดูไว้คงไม่ยอมหรอกมั้ง
ไม่คือเขาจะได้ปลอมตัวไปในตัวไง
อ่า น่าจะไม่นะเฉินถามเฉินดีกว่าอันเนี้ยผมไม่รู้ผมให้คำตอบไม่ได้ฮะต้องถามเฉินมากกว่าครับ
เอ่อส่วนเรื่องสูตรเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองตัดสินใจดูแล้วกันครับว่ายังไงเพราะว่าผมให้คนในแก๊งผมปลอมตัวเรียบร้อยหมดแล้วล่ะผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วผมมองว่าถ้าเกิดสมมติว่าแก๊งผมเนี่ยถ้าจะเกิดขึ้นปลอมตัวขึ้นมาจริงๆเนี่ย ถ้าปลอมเป็นสูตรโคอิผมเชื่อว่าถ้าเขาจับได้ขึ้นมายังไงโคอิก็ซวยครับ
ใช่ถูกต้อง
อือฮึ
ผมมองว่ายังไงยังไงก็แย่ครับมันซึ่งผมถ้าถามว่า โคอิหวังดีกับผมแน่นอนผมก็ไม่อยากให้ปลายมีดนั้นอ่ะมันไปโดนโคอิถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ดังนั้นผมเลยเป็น เป็นว่าขณะที่ผมกำลังต้องฟัดกับเขาอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ รถโคอีให้ผมยืมได้ดีมาก ถ้ามีทรัพยากรที่ผมสามารถขอซื้อต่อได้หรืออะไรที่โคอีพอจะขายให้ผมได้ในราคาที่แบบว่าถูกกว่าตลาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจะขอบคุณมากๆเลยแต่ถ้าเกิด ผมต้องใส่สูตรโคอีปลอมตัวหรือว่า หรือว่าต้องให้โคอีเข้ามาช่วย ผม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 ขอไม่รับจริงครับเพราะว่าผมมานั่งคำนวณแล้วผมคิดว่า
มันจะเสียมากกว่าได้
ผมกลัวใช่ครับผมกลัวว่าโคอิจะจะจะเสียหนักมากๆแล้วผมกลัวว่ามันเขาเขาจะมาเอาคืนจนมันแบบ มันมันไม่ไหวเพราะว่าผมผมเคยเจอมาเยอะครับเชื่อผมเถอะ
อือฮึเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับ
โอเค งั้น ยังไง ดี
อันนี้ใครวะเนี่ย
อันนี้โคอิคิดซะว่าถ้าเกิดโคอิช่วยผมเนี่ย
ไอ้โทนี่ไอ้เหี้ยมึงเหรอไอ้สัตว์
เกิดโคอิ ผมว่าสะใจพอกันผมสู้สุด
อ่า
มึงเหรอเนี่ย
ตัวแน่นอน
ได้ได้ทาง
ใช่ครับคำสัญญาครับ
โอ้โหไอ้
ทางผม
เฮ้ยพรุ่งนี้ผมต้อง
เหี้ย
น้องๆผมก็จะได้ไม่ต้องเครียดกันด้วย
เข้ามาใช้ชีวิตในเมือง
เอาซะจำไม่ได้เลยไอ้สัตว์
ครับดีครับ
ได้ได้ครับไม่มีปัญหา
งั้นช่วยเรื่องทรัพยากรก่อนก็ได้พี่
ได้ก็เดี๋ยวระหว่างนี้ก็
ขอบคุณมากจะขอบคุณมาก
จะให้น้องๆมันไปฟาร์มตามอัธยาศัยกันไปก่อนแล้วกันเพราะว่า
ครับผม
บางคนมันก็ยังแบบ ยังเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยมีทรัพยากรมากมายหรอก
ครับ ใช่ครับ
แต่ผมยินดีช่วยอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาครับ
ใช่ครับยังไงเอออย่างแรกผม
เรื่องของเรื่องอะไร
เอออย่างแรกเลยคือเรื่องรถนะครับถ้าเกิดโคอีมีรถแรงๆที่แบบว่าจูนแล้วหรือว่ารถที่แต่งเต็มแล้วอะไรเงี้ยผมถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าให้ผมยืมได้หรือว่าเอากุญแจมาให้ยืมอะไรเงี้ยจะดีมากเลยครับ
นี่คันนี้เลย หนึ่งคันละหนึ่งคันแล้วคันซ้ายสุดอีก
เพราะ
เออ
หนึ่งคัน
ว่า
ไอพีตอนนี้ไอ้โทนี่มันต้องการแท็กแต่งเต็มแบบพร้อมจูนอะถ้ามึงให้ยืมได้จะจะดีมากพวกกูจะได้เร่งกันไว้ได้ไวกว่าเดิมไง
ครับ คือแก๊งผมมันมันขับรถคล่องกันหมดทุกคนอยู่แล้วครับ
เออ มึงให้กูได้อยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย
ได้
ปัญหาเยอะ
มีมีข้าวไหมครับแล้วปลด
พี่มี
เก้าเก้าหนึ่ง
นี่มึงเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย เหมือนเด็กแรปแถวบับเลยชัด
งั้นเดี๋ยวเรื่องรถเอ่อคือจะ แลกกันใช่ไหมแลกกันก่อนใช่ไหม
เออเอาเซนโตโน่กูไปขับก่อนก็ได้
เหมือนเหมือนเหมือนผมแค่ยืมอะครับเออใช่ครับแล้วเอาเซนโตโน่
เอาเซนโตโน่กูไปขับก่อนก็ได้มึงเอาไอ้คันนี้มาให้โทนี่เป็นไปงัดร้านงัดบงงัดบ้านทำนู่นทำนี่ดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ได้ได้มา งั้นเดี๋ยวคุณแจเดี๋ยวผมให้แจ็คไว้แล้วกันครับ
มึงให้โทนี่ไปเลย
ได้เลยครับไอ้ไอ้ไว้ที่โทนี่เลยครับโทนี่โทนี่รับ
เอ๊ะแลกกับซิตาโน่ไปไว้คันหนึ่งครับ
นี่เอาเซนโตเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวมึงไปเอาเซนโตโน่ด้วยกูแค่นั้นแหละจบ
ไม่ชน
เก้าหนึ่ง
ไว้เหี้ย
เก้าเก้าหนึ่ง
ไอ้เซิร์ฟพากูไปแต่งตัวหน่อย
ลุงก็ได้อยู่นะ
ในในรถมันอาจจะมีโชว์อยู่นะ
ไม่
พี่แดบดีนะวาก
อ๋อนี่เลขอะไรครับ
เดี๋ยวกูให้โทนี่แต่งตัวให้ก็ได้
คันหนึ่ง
เลขสี่สามหกครับ
เดี๋ยวก็ไปด้วยกัน
เอาโชยุมาด้วยค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวคืนให้ครับ
โคตรสนุก
ครับ
โคตรมันเป็นอะไรที่แบบ
เออเดี๋ยว
มันมันมากไอ้เหี้ยมันแบบมันเลยอ่ะ มันแบบ ตอนเนี้ยสิ่งเดียวอย่าให้เสาร์อาทิตย์มาร่วมด้วยกับฝั่งนั้น แค่นั้นแหละ อันเนี้ยผมผมบอกไว้ก่อนนะ ผมอยากให้ทุกคนคิดเหมือนผมด้วย กราบขอบคุณ ดี จี ครับกราบขอบคุณสกอต นะฮะอันเนี้ยผมบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับ ควร ขอบคุณเขา นะครับ ดี จี กับสกอตทำให้ตำรวจกับหมอเป็นหนึ่งกันเป็นหนึ่งเดียวกันได้อะไอ้เหี้ยเป็นอะไรที่แบบว่า คิด pattern ในกรณีที่แม่งแม่งใหญ่โตขนาดเนี้ยแล้วตำรวจจะโดนเรื่อยๆ หมอกลับลงมาช่วยตำรวจ แม่งเป็นอะไรที่แบบดีเหี้ย
ลุงเอาโคอีมาพันเหรอ
เฮ้อ เฮ้อ
ผมเช็คผมเช็คกับทางพิเซล่ามาแล้ว
ไม่
น่าจะประมาณ
มายืมอ๋อมายืมของเขาเฉยๆ
อาทิตย์หนึ่งครับพี่เฉิน
ไม่รู้อะ
เราครบก็ให้ให้ให้ทางเขาช่วย
ไม่รู้อะไรเลย
ไอ้ยี่ลุงเข้าไปในเลเวลได้ไงผมก็เสียวอ่ะ
กูเข้าไม่กู
อ่ะ กรีดตลอดทาง
ไม่
ผมไม่เคย
มึงรู้ไหม
โดนเสีย
กูหลุดกูหลุดมาใส่สูตร เจ เค อ่ะกูเข้าเลเวลเลยด้วยกูไม่ได้ไปเออกูไม่ได้ปลอมตัวเลยไม่สนโลกเลยกูหยิบเข้าไปหยิบเลยเฮีย
ไอไอไอบอยโดนระเบิดถังขี้ในร้านหรือเปล่า แบบโดนแบบลุมอ่ะโคตรสยองอ่ะ
ใช่เหรอ
เออดีนะพี่โดนี่เขามาช่วยผมผมร้องอีอาร์ตลอดทางอ่ะอีอาร์อย่างเงี้ยตลอดทางทางอ่ะคุณโทษครับลุง โคตรขำอ่ะ ฟิลนี้ก็สนุกดีนะลุง
เสาร์อาทิตย์มีสิทธิ์จะช่วยไว้ คุณคิดเรื่องเสาร์อาทิตย์จะมาช่วยฝั่งเราได้เลยครับ ผมจะบอกให้ ผมจะไม่เอาเสาร์อาทิตย์มาช่วยฝั่งเราเด็ดขาดครับ อันนี้คุณเลิกคิดได้เลย ผมจะไม่เอาเสาร์อาทิตย์มาช่วยฝั่งเราฮะ เพราะว่าผมจะเล่นเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว ไม่ต้องมาคิดครับว่าจะมาช่วยฝั่งนี้ ผมจะพูดไว้ตรงนี้เลย ถ้าจะอยู่จริงๆไปอยู่ฝั่งนู้น ผมพร้อมที่จะใส่สุด ใส่เต็มแรกไปเลยครับ ไม่ต้องถามฮะว่าเสาร์อาทิตย์จะไปอยู่ฝั่งนี้ไม่มีทางฮะ เพราะผมจะเล่นเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว ผมพร้อมแลกทุกอย่างในตัวแก๊งผม เพราะว่าผมจะเก็บไอเศษตังค์อยู่แล้วฮะแต่ที่ผมยังไม่เล่นยังไม่เปิดเพราะว่าผมรู้ว่าทรัพยากรผมไม่ไหว แต่ถามว่าสู้ชนสู้แก๊งชนแก๊งอ่ะผมมาไหว กับเสาร์อาทิตย์อ่ะผมไหวแน่นอนฮะเพราะว่าต่อให้เขาจะไฟท์ผมชนะสิบรอบถ้าเขาอุ้มไม่ได้ค่ามันก็เท่าเดิมครับสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือการอุ้ม ซะมากกว่า อย่างน้อยแก๊งผมยังมีคนดึงตำรวจประมาณ สองถึงสาม คนมีไอ้แจ็คมีผมมีเซิร์ก มีพิงค์สี่คนที่สามารถลากตำรวจทั้งสอนอได้อยู่ มันตั้ง account หลุมมาด่ากันหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เพราะว่า
ได้ครับโอเคเอาเอา
มัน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 น่าจะถอดของกันแน่นอนอะ
โอเคผมรู้รู้โอเคโอเคอันนี้อันนี้รู้แล้วครับรู้แล้วรู้แล้วเรื่องนี้ลุงลุงเตือนบ่อยมากเลยครับ งั้นเออเป็นมีกุญแจไหนที่ที่สามารถให้ผมยืมได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมรบกวนเลย
อ้าวไอโทรไปแล้วเหรอนะ
มี จี ที บี หนึ่งครับอาจารย์แต่ค่าแต่งล้านหนึ่งนะ
โอเคได้เลยครับ
อ่ะของหลุดล้านหนึ่งครับอาจารย์ไหวไหม
โอเออโอเคเอาเป็นว่าผมผมให้สัญญาแล้วกันครับว่าถ้ามันผิดพลาดจริงๆผมรับผิดชอบให้
โอเคครับ อาจารย์เลขอะไรครับ
อ๋อ จี ที บี ก็แต่งแล้วใช่ไหม
เอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดแต่เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ผมเอาเซตโน่ไปไว้ที่คุณไหมครับ
ไม่เอาไว้เอาไว้เอาไว้เอาเอาไว้ที่ผมดีกว่าเอาไว้เอา
โอเค
เออเอาไว้ที่แจ็คแจ็คแจ็คไว้ที่แจ็คไว้ที่แจ็ค
ไว้เอาไว้ที่แจ็คก่อนก็ได้ หนึ่งสามห้าครับแล้วเดี๋ยวผมเอาเซนตูโน่มาให้
โอเคครับ
ไม่เราเอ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 อแจ็คเอาเซตโน่มาให้เขานะ
ได้ครับ
เรื่อง
มี
ขออย่าง
รถเราต้องไปคุยกับคนอื่นในแก๊งอีกนะ
อีกไหมครับ
ไอ้เหี้ย
ผู้หญิงเพิ่งพูดนะครับผู้หญิงเพิ่งพูดนะครับ โอเคลุงลุงมาเลยครับผู้หญิงเพิ่งพูดนะครับอ่าอ่า
ขออย่างขออย่างเดียวมึงอย่าเอาบอสตูนมาแล้วกัน
<laughs> เฮ้ยถ้าคน
ไม่เอาเหรอลุงลุงไม่เอาบอสผมเหรอ
เออ เออไม่เอา
<laughs> ถ้าคนดัดดี้ไม่สตอรง story ไม่เกี่ยวข้องเลยนะเขาใส่อย่างเดียวเลยคนนั้น
เออ แล้วให้กุญแจรถไปยังอ่ะ
เออได้มาแล้วครับแล้วก็มี
<laughs>
โอ้นี่ไงเนี่ยโพสทวิตอย่างกันรู้
มันรู้ได้ไงวะ
เฮีย เฮียเอาจัดไอ้สัตว์
เอ้า
เฮียแรงจัดไอ้เฮียแรงจัด
โด อย่าโด
เฮียแรงจัด
รู้ได้ไงวะเนี่ย
เชโด
แม่งโคตรเฟี้ยวเลยสัส
แรงจัดไอ้สัตว์แรงจัด
โอ้โหขนาดนี้ไม่ได้แล้วอ่ะยิงไม่ได้แล้วอ่ะ
กูไม่ไหวแล้วเว้
เฮียแรงจัด
ถ้าไม่ไม่ตีมันมันก็มาตีเรา
ย เติร์กสวัสดีครับผมว่าจะ
แล้วเราก็ไป
มีมี
โดนเปิด
ตีมันแล้วเรา
เอ่อ เอาเป็นว่าโคอีกครับตอนนี้เอาเป็นว่า
น่าจะโดนเปิดแน่เลย
มีรถอีกไหมว่ามาเลยครับ
มีรถอีกไหม
ไหมครับ ที่แบบว่ามันมันมันแรง จูนมาแต่งเต็มมา ได้ครับ
ฟูเรียโทนี่ฟูเรียโทนี่ไปเอาแล้วพี่เฉิน เฮียอะไรวะเนี่ย
เอาเฮ้ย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 
กูโดนไฟรุ่นฮาเล่ยิง โอ้โห
ขอโทษทีครับบ้านผมมีบริการนิดนึง
อ๋อ
ไม่มีปัญหา
มันเป็นอลิบ้านนี่แหละไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้อันนี้คุมเลยเหรอไอพีมึงคุมเลยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่แถวนี้แถวนี้แก๊งฮาเลคุม
อ๋อรุ่นใหญ่ซะด้วยไอ้สัตว์
คุณพีพีคุณพีมีไหมครับ
อืมให้แท็กไปคันหนึ่งแล้วแต่
แท็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟูเรีย จี ที บี สามคันแล้วมันมีคันไหนมันมีคันไหนที่จะพอถูๆไทยๆได้ เอ่อ จี ที บี อยู่ที่ผมครับแล้วก็ฟูเรียน่าจะแล้วมันแลกเบอร์อะไรวะพี่เฉินพี่เฉิน
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ที่นะอยู่อยู่ตอนนี้ก็คือมีมีประมาณเท่านี้ครับ ครับยินดีนะครับยินดีครับ ช่วยได้เท่าที่ช่วยครับ
ปิดทำการดีจี สก็อตไหวป่ะ
ไม่ละคือดีจีเขารู้ได้ไงเนี่ย อืม เออ อ๋อ อืม โอเคมีเรื่องเรื่องเรื่องเกรดโอเคได้ไม่มีปัญหา
ผมว่ามันปั่นอ่ะผมว่า เจ เค ปั่นไว้ เจ เค ปั่น
ไหน
เป็นเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่า ผมมีโอกาสตอบแทนอยากให้ผมช่วยเหลือเรื่องอะไรคุณบอกแล้วกันนะครับ
ครับผมได้ครับ
เออจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนมึงด้วยจริง
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหช่วงนี้มีดขึ้นสนิมมาดิอยากรับเหมือนกัน
สัตว์นี่ห้าวแท้ไอ้เหี้ย
งั้นขอบคุณโคอีครับขอบคุณทุกคนจริงครับขอบคุณมากครับครับขอตัวครับ
พี่เฉินพี่เฉินจะไปพักยังเนี่ย
ได้พักแล้วน้องเจอกันแจ็ค
โอเคพี่ลุงสวัสดีครับพี่เฉินจะพักอะไรฮะ
พักแล้ว
โอเครู้เรื่องมีอะไรโทรมา
ไปครับลุง
ลุงคันนี้ก็เข้ากับลุงเหมือนกันนะ
ได้ธรรมดา
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อย่าอย่าไปไป ไปนอนที่อื่นดีกว่าเฉินหมายถึงออกออกประเทศ
ไอ้โทร
ได้ครับ
เอาที่ไหนเด้
ผมว่าอย่างหนึ่งคือต้องเปลี่ยนชุดอีกไหมครับลุงเพราะว่าดูแลชุดนี้แม่งเราเปิดศึกไปต้องเปลี่ยนอีก
เปลี่ยนก่อนไหม
ได้ครับลุงเห็นด้วย พรุ่งนี้เข้ามาโดนอีกชุดเนี้ย
โคตรมัน มันสัตว์
อย่างเดือดอะลุงแม่งเดือดแบบเดือดเดือดชิบหายอะ
ที่วัดมีแบบว่าแบบนี้บ้างไหมอะ
โอ้โหมันมันไม่มันไม่เคยมีแก๊งใหญ่ขนาดนี้ครับลุง
รอ
ผมตั้งแต่ตั้งแต่เล่นมา
อ๋อมันมันมันสามสิบคน
ใช่ครับตั้งแต่เล่นกับเล่นมานี่คืออย่างที่ผมบอกลุงครับว่าผมไม่เคยเจอนะแบบเยอะขนาดเนี้ยแบบโหเยอะจริงๆครับแล้วแบบว่า ผมไม่คิดว่าเขาแบบจะแท็กมือกันแล้วแบบว่า
อืมอืม
เอาเลยอะ
ปกติมันเป็นตอนก่อนหน้านี้กูโดนสิบเอ็ดแก๊งลุมอ่ะ คือทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ย มันก็ต้องอย่างนั้นแหละครับลุง
เฮ้ยแต่มันอุ้มมันเว้ยอุ้มกันมันอ่ะ แต่ถ้าจะโดนแบบว่าไอ้เหี้ยแบบตะกี้นี้แบบบ่อยๆก็ไม่ไหวนะไอ้สัตว์ ที่กูโดนอ่ะ
โอ้จริงลุงแม่งแบบโอ้โหสุดยอด
ไอ้เหี้ยยินกำหมัดอ่ะไอ้เหี้ยตำรวจทำอะไรไม่ได้อ่ะ
สุดยอดมากครับผม โอ้ลุงอย่างว่าลุงยืนกำหมัดลุงคิดดูลุงเป็นคนโดนใช่ไหมผมเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ผมยังแบบแม่งก็จะทำยังไงช่วยลุงนะลุงคิดดูผมถึงขนาดเปิด
เออ
shouting ผมขอตะโกนผมขอผมสั่งตำรวจอะ
ไอ้ไอ้บ๊อบ
ผมหาทุกวิถีทางจะช่วยอะ
กูเคยโดนรอบก่อนใช่ป่ะไอ้บ๊อบอะมันปล่อยกูไว้เว้ยแล้วให้ เจ เค อะเข้าตูปลาให้ทุกคนเลยอะ
อ๋อ
ที่อย่างเจ็บ เพราะว่ากูไปเคยทำกับ
อ่าได้พี่พี่ส่งจีให้รอเลยแล้วพี่เปลี่ยนชุดก่อน
กูไปทำกับเมียมันไว้ไงกูไปฆ่าเมียมันแล้วกูก็ให้เมียมันตายต่อหน้ามันอ่ะ
ครับครับ งั้นก็ไม่แปลกนะครับลุงที่มันทำแบบนั้นอะ
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกู